สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จ นะครับพิมพ์นี้ผมยังไม่เคยมาถ่ายให้ดูหรอก นะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าพิมพ์ฐานสิงห์สามชั้นนะครับตีลงทางไหนก็ต้องตีลงทางหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงปู่นาคสร้างพระก็อยู่ในยุคประมาณสองสี่ สองสี่แปดห้า สองสี่แปดสี่ สองสี่แปดห้า ถึงสองสี่เก้าห้าอะไรประมาณนี้ นะครับมวลสารหลักๆของหลวงปู่นาคท่านก็จะเป็นพวกสมเด็จ วัดระฆัง นะครับถามว่าเอามาจากไหนฮะนะครับก็มาจากที่ชาวบ้านเข้าไปไว้ที่วัดนั่นแหละ นะครับคือพระที่แตกหักนะครับสมัยก่อนเขาก็จะไม่เก็บไว้ที่บ้านหรอกครับก็จะไว้ที่วัด นะครับ หลวงปู่ท่านก็จะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเก็บมานะครับถ้าเจอนะฮะท่านเจอท่านก็เก็บมาเก็บมาสะสมมาเรื่อยๆนะครับหรือบางท่านก็มาให้ท่านเก็บมาเอามาให้ท่านเลยก็มี นะครับแล้วก็พอเก็บได้เยอะๆนะครับก็เอามาสร้างเป็น พระเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับโดยการทำบทละเอียดนะครับ เกจิหลายๆท่านนะครับก็มาขอ เอ่อเป็นมวลสารเอาไปสร้างพระจากหลวงปู่นาคก็เยอะ นะครับ ฉะนั้นในการห้อยพระของหลวงปู่นาคเนี่ยผมถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับ เป็นพระที่น่าใช้นะครับเพราะว่า อย่างน้อยท่านก็ใช้ผงเก่าของสมเด็จพระจันทร์โตนะครับที่ท่าน ปลุกเสกเอาไว้นะครับแล้วก็ท่านก็เอาบทละเอียดมาทำใหม่แล้วท่านก็ปลุกเสกซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับเนาะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการปลุกเสกซ้ำไปอีกทีหนึ่งอัดพลังเข้าไปอีก นะครับก็ทำให้พุทธคุณเข้มแข็งขึ้นนะครับ ถามว่าราคาเล่นหากันยิ่งชาวต่างชาติยิ่งชอบนะฮะชาวต่างชาติยิ่งชอบเลยถือว่า เขาถือว่าเป็นเป็นอ่า เป็นพระของสมเด็จพระจารย์โตด้วยนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพง เหมือนกับของยุคสมเด็จพระจารย์โตสร้างนะ นะครับหลวงปู่นาคก็ ถ้าราคากลางๆเล่นกันก็คงจะหลักพันหลักพันหลักหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่หลักพันเนาะ นะครับประมาณนั้น นะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ผมก็ว่าเป็นพระทางเลือกนะครับผมก็เป็นพระทางเลือกนะทางเลือกก็คือว่าเรา บางทีเราเราก็หามาใช้หามาห้อยได้ นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จเขาก็ตีกันเป็นสมเด็จวัดระฆังกันแหละ พิมพ์ฐานสิงห์สามชั้นหลวงปู่นาคนะครับ เอ่อก่อนจะสร้างก็สองสี่แปดห้าถึงสองสี่เก้าห้าโดยประมาณนะครับประมาณนั้น นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับคลิปหน้าก็เจอกับผมใหม่สวยนะสมเด็จนะครับตัวหนอนเต็มลำเลย นะครับพระสวยพระเก่านะครับอ่ะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ